Bambigarden สวัสดีค่ะวันนี้จะมานำเสนอ item ใหม่ของทางร้านนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเครื่องปั่นพร้อมนึ่งในตัวเดียวกันค่ะ รุ่นโนติวันนะคะ ตัวนี้นะคะการทำงานก็คือจะเป็นพร้อมกันเหมือนเดิมค่ะ จะมาในฟังก์ชันที่ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวแพ็กเกจเล็กกระทัดรัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ปุ่มแรกกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบปุ่มด้านหลังคือจะเป็นเปิดปิดการทำงานของตัวเครื่องค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะคุณแม่ทุกครั้งที่เราทำงานค่ะ ให้เราสัมผัสตรงนี้หนึ่งครั้งก่อนเพื่อเปิดการเริ่มการทำงานทุกอย่างของตัวเครื่องค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถทำงานพร้อมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในกันนะคะ ตัวนี้นะคะคุณแม่ทุกครั้งที่เราทำงานหรือว่าใช้งานตัวเครื่องค่ะ แนะนำให้คุณแม่นะคะ เติมน้ำจากด้านล่างก่อนก็คือจะเป็นตัวน้ำตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มทำงานแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นถาดที่เอาไว้รองน้ำสต๊อกค่ะคุณแม่ ไม่ว่าคุณแม่จะนึ่งผักหรือว่านึ่งเนื้อสัตว์น้ำสต๊อกหรือว่าน้ำสารอาหารทุกอย่างจะมาลงอยู่จากตรงนี้ค่ะ ตัวนี้น้ำตรงนี้นะคะ คุณแม่สามารถเอาไปปั่นหรือว่าเอาไปเป็นแบบพวกน้ำซุปหรือว่าไปผสมกับพวกอาหารให้น้องทานก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณแม่ไม่ต้องกดปุ่มตัวไหนเลยนะคะ คุณแม่สามารถใส่หมูหรือว่าเนื้อสัตว์ทุกอย่างลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถเริ่มทำงานได้แล้ว เราไม่ต้องตั้งเวลาหรือว่าควบคุมอะไรเลยค่ะ ก็คือจะเป็นการทำงานที่สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนช่องด้านบนนะคะเขามีเป็นแบบนี้ให้ค่ะ คุณแม่คือจะเป็นตัวตะแกรงตัวนี้นะคะ สามารถใส่พวก เนื้อผักหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกเกียงกับของเล่นชิ้นเล็กๆ ก็คือสามารถเอามาไว้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ก็คือเขาจะช่วยเป็นแบบเรื่องฆ่าเชื้อให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ มาเป็นแบบสองช่องค่ะ แล้วก็เป็นแบบตัวด้านล่างค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สามารถเป็นแบบหุงข้าวได้ ใส่เนื้อผักเนื้อปลาหรือว่าทุกอย่างคือสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ น้ำอาหารเขาก็จะตกมาอยู่จากด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งปั่นกันนะคะ ฝั่งปั่นก็เหมือนเดิมค่ะ คุณแม่จะกดการทำงานอยู่ที่ปุ่มเดียวค่ะ คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะ การทำงานแนะนำให้คุณแม่นะคะ กดปล่อยกดปล่อยค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถเลือกละเอียดได้ค่ะ โดยการที่เราเลือกการทำงานเวลากดค่ะ ก็คือถ้าเกิดคุณแม่อยากให้เป็นแบบสมูทตี้หรือว่าละเอียดมากนะคะ แนะนำให้กดค้างไว้เยอะๆค่ะ ก็คือจะเป็นแบบแนวนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าคุณแม่สนใจนะคะ ก็คือมา test ตัวสินค้าจริงได้ที่2สาขานะคะ คือจะเป็นสาขาเมกาบางนา แล้วก็ไอคอนสยามค่ะ ก็คือร้าน Bambigarden นะคะ หรือว่าคุณแม่สนใจจะจองตัวเครื่องหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็คือสามารถทักไลน์ @bambigarden ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ